โล what's up guys กับผม จี เอ็กซ์ Bon Ball นะครับวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship น่าตื่นตาตื่นใจกับแพ็กเกจใหม่ที่จะเข้ามาในอัปเดตเดือนเมษาที่จะครบรอบใกล้ครบรอบ สาม ปี Modern Warship แล้วนะฮะตอนนี้มีแพ็กเกจอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้างเราไปดูกันนะฮะแต่ที่ผมจะมาทำในวันนี้เนี่ยไม่ใช่อะไรเลยก็คือโหมดต่างๆที่เกิดขึ้นในเกม Modern Warship ที่เขาอัปเดตมาใน patch เดือนเมษาต้องมีอะไรสนุกแน่นอนครับเพื่อนๆเราไปดูกันเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะจ้ะอย่างแรกนะเป็นโหมดยึดจุดนะฮะที่เราเล่นกันประจำอยู่แล้วนะฮะก็คือการยึดจุดหรือว่าทำลายเรือให้หมดนะครับในจุด A B C ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เป็นผู้ชนะไปนะครับอย่างนี้นะฮะหรือเพื่อนๆจะเล่นเป็นโหมดแข่งเรือก็ได้เหมือนกันนะฮะโหมดแข่งเรือหรือว่าเป็น team deathmatch ที่ฆ่ากันตามปกติก็ได้สงครามคู่หูก็ได้แต่ผมไม่มีคู่หูในออฟไลน์เล่นเลยซึ่งหมายความว่าไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันดูด่านแรกเลยนะครับอย่างการยึดจุดเราไปเล่นกันก่อนนะครับมันเป็นอะไรบ้าง ยึดจุดก็จะมียึดจุด A จุด B จุด C นะฮะให้ได้ห้าร้อยแต้มหรือว่าจมเรือให้เร็วที่สุดโดยมีฝั่งละสามชีวิตนะครับซึ่งหมายความว่าเกมนี้จะกินเวลาประมาณสิบนาทีโดยประมาณนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้ามีความสามารถในการยึดนั่นเอง เราไปดูโหมดต่อไปกันดีกว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลา โหมดต่อไปเป็นโหมดแข่งเรือผมว่าทุกคนต้องรอดูโหมดนี้แน่ๆเลยนะครับผมเก็บไว้ก่อนดีกว่าไหม <laughs> กดไปดูเลยละกัน มีใครให้เฟี้ยวอันนี้ไหมสตาร์ทแล้วเฮ้ยตื่นเต้นว่ะสามสองหนึ่งไปฮะ ผมไปแล้วฮะโอ้โหคาร์ดเป็น battleship ด้วยนะ โหแล้วผมติดน็อตอะความเร็วเท่าไหร่หกสิบเอ็ดน็อตอะเฮ้ยแม่งชนผมโอ้โหแม่งมีของด้วย โอ้โหนั่นวิ่งวิ่งปลือ วิ่งปลอดิไม่ใช่วิ่งปือ drift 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 ทางนี้ทางนี้ เอามันไปมั่วแล้วมันไปมั่วแล้วเราได้อะไรวะเนี่ย เราได้ object อะไรมาครับผลักสองครั้งผลักอะไรวะต่อยมีนวมให้ต่อยวะ ไปไงต่อเลี้ยวขวานะฮะ มีนวมให้ต่อยสองครั้ง ได้ซ่อมยี่ห้ามาฮะโอเคเราซ่อมเรือฮะไปครับตอนนี้เราเล่นกับบอทอาจจะไม่ตื่นเต้นนะฮะแต่บอกเลยว่าเลี้ยวยากมาก เลี้ยวยากจริงๆนะโอ้โหโหมดนี้เจ๋งว่ะไปต่อนะฮะได้ผักอีกแล้วผักเป็นสี่ เก็บของผักอีกแล้วผักโอ้โหความเร็วเพิ่มอีกโอ้โหติดน็อตติดน็อตเอาเลยเลยแล้วไปไหนต่อ ไปนู่นฮะ checkpoint ทางนู้นฮะโอ้โหเรือเราเลี้ยวง่ายเลยพอปบบวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ โอ้ความเร็วขึ้นติดน็อตโอ้โหติดเจ็ต ไปไหนต่อ drift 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 โอ้โหนี่มัน drift super drift super drift checkpoint checkpoint <laughs> เรือผมอย่าง drift แล้วผมก็ซิก ซิกแล้วผมก็ไปโอ้หมดแล้วครับความเร็วของเราโถเอ้ย ถ้าได้ความเร็วมานี่คือเราเกิดเลยนะฮะ เราเกิดเลยนะ checkpoint ตรงนู้นฮะ ไปแล้วฮะความเร็วเพิ่มอีกแล้ว บนได้ความเร็วเพิ่มอีกแล้ว แล้วยังไงฮะเส้นชัย checkpoint ข้างหน้าจบแล้วนะฮะโอ้โหเส้นชัยอย่าง easy bot นี่แบบ easy มากนะฮะผมบอกเลยธรรมดามาก สู้ผมไม่ได้สักลำโอ้โหโหมดนี้แม่งโคตรเท่เลยอะ <laughs> เฟี้ยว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 อยากเล่นกับคนดูแล้วเป็นไง โหมดแข่งเรือที่ผมคิดไว้มันอยู่ในเกม Modern Warship จริงๆด้วยครับเพื่อนๆ โคตรเจ๋ง ส่วน team deathmatch ก็คือเป็นแมตช์ที่เราเล่นปกติก็คือการฆ่ากันให้ครบสิบลำนะฮะ ก็คือจบนะฮะ หรือว่าการทำลายเรือศัตรูให้ครบสิบลำนั่นเอง นะครับ และสงครามคู่หูเป็นไงเราไปกดดูนะครับ สงครามคู่หูเราจะมีทั้งหมดฝั่งละสองลำนะครับ มีทั้งหมดสี่ทีม เหมือน challenge ที่เขาเลยเคยจัดเมื่อกิจกรรมก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นโหมดใหม่ๆในเกม Modern Warship เอามารวมอยู่ในคอนเทนต์พวกนี้ พวกปัจจุบันเรียบร้อยนะทำให้เมษาเรามีเกมเล่นทั้งหมดสี่เกมด้วยกันนะฮะ ใครเบื่อเบื่อแบบเล่น deathmatch กับแข่งยึดจุดก็สามารถแข่งเรือหรือไม่ก็เล่นเป็นทีมสองคนได้เป็น buddy นะฮะ อย่างที่เห็นครับใครทำแต้มได้มากสุดนะฮะ คนนั้นชนะนะครับ การทำการช่วยยิงจะช่วยเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ การทำลายเรือจะช่วยเพิ่มสองแต้ม ใครถึงประมาณยี่สิบแต้มก่อนคนนั้นชนะนะครับสำหรับอันนี้ก็คือรายละเอียดของเกม Modern Warship ใน patch อัปเดตปัจจุบันนะฮะ ซึ่งจะเข้าในเดือนเมษายน จะมีการเอาออกเอาเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ตอนนี้อยู่ในระบบทดสอบเรียบร้อยแล้ว ใครติดตาม Bon Ball อยู่ก็ได้รับข่าวสารที่รวดเร็วแบบนี้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ Bon Ball ก็ขอลากันไปเพียงนี้แล้วพบกันใหม่ทุกคน โชคดีเจอปืนครับผม สวัสดีครับ